เนี่ยถอยมารับแล้วจังหวะซื้อกองทริกเกอร์รับธีมเปิดเมืองและก็การเลือกตั้งครับ
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าจังหวะของการออก trigger หุ้นไทยเนี่ย เราเอ่ออยากจะเฟ้นหา fund manager มานำเสนอให้นักลงทุนอยู่พอดีเลย แล้วก็
ครับ
ทางบลจ. แอล เอช เนี่ยเขาก็มีการออกกองนี้ในจังหวะที่เหมาะสมพอดีเรียกว่าจังหวะถูกต้องนะคะ แล้วก็ความเก่งของบลจ.นี้เนี่ยถ้าเราไปดูผลงานการบริหารกองทุนของเขาเนี่ยถ้าเป็นกองไทยนี่เขาเก่งนะคะ เพราะว่าทางผู้จัดการกองทุนนี่มีประสบการณ์ยาวนานอยู่ในตลาดมาก็ ยี่สิบ กว่าปีเลยนะคะผู้ทางทีมบริหารของเขา ดังนั้นเราก็เชื่อมั่นในทีมว่าการเลือกหุ้นกระบวนการจับจังหวะเข้าไปลงทุนในจังหวะที่เหมาะสมเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสของการลงทุนกองนี้ชื่อกองอะไรคะน้องเชฟ
เป็นกองทุน แอล เอช Trigger เจ็ด เอ็ม ครับ
ค่ะกองนี้ก็จะตั้งเป้าหมายไว้เจ็ดเดือนแรกนะคะแต่ถ้า ไปถึง trigger ก่อนเนี่ยเขาก็จะปิดกองทันทีนะคะกองกอง trigger นี่ก็จะคล้ายๆกันหมดนะคะแต่กองนี้จะมีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าถ้าสมมติว่ากองติดลบนะคะเขาก็จะเปิดให้นักลงทุนขายออกได้นะคะแล้วก็กอง trigger ปกติจะขายครั้งเดียวนะคะแต่กองนี้เนี่ยเขาบอกว่า สามารถที่จะเข้ามาระหว่างทางได้นะคะในระหว่างทางที่กองเปิดไป เรื่อยๆเนี่ยสมมติว่าวันไหนมีหุ้นตกเนี่ยเราอยากจะเข้าไปซื้อเฉลี่ยก็ซื้อได้นะคะก็อันนี้ก็เป็นการออกแบบกองทุนอีกแบบหนึ่งที่ ทำให้เกิดความยืดหยุ่นให้กับนักลงทุนได้มากขึ้นนะคะกองนี้เปิดขายเมื่อไหร่คะ
กองกองนี้เปิด ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด มีนาครับ แล้วก็ตั้งเป้านะครับ ว่าจะขายหน่วยลงทุนนะครับ สิบจุดหก นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ สิบจุดหก นะครับ
ก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ ในเจ็ดเดือนนะคะแต่
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ ในเจ็ดเดือนเนี่ยสิ่งที่ Fund Manager มองเห็นในตอนนี้นอกจากเรื่องของการเปิดเมืองแล้วเนี่ยเขาก็มองเห็นโอกาสหลายๆอย่างด้วยใช่ไหมคะน้องเชฟ
ใช่ครับ เขามองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าสนใจอยู่ครับ เพราะว่ามีโอกาสการฟื้นตัวของตลาดครับ แล้วก็ downside risk เนี่ยจำกัดแล้ว แล้วก็หุ้นเนี่ยยังมีปัจจัยที่ดีพื้นฐานดีอยู่ครับ แล้วก็ปรับฐานแรงในช่วงต้นปีครับ แล้วก็กอง แอล เอช Trick เจ็ด เอ็ม เนี่ยครับ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญช่วยจำจังหวะการลงทุนระยะสั้นด้วยครับ ก็ดูได้จากผลงานในอดีตนะครับ แล้วก็ หลัง ไอ พี โอ เนี่ยความพิเศษก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าซื้อหน่วยลงทุนได้ครับ
ค่ะทีนี้ถ้ากองเนี่ยต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่า ติดลบไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ขายได้นะคะอันนี้ก็ เปิดโอกาสให้นักลงทุน ที่ทนไม่ได้กับผลขาดทุนสมมติว่า พอลงทุนไปสักพักหนึ่งแล้วแล้วมีสถานการณ์อะไรก็ไม่ทราบที่มันเป็นเรื่องใหญ่ ของไทยแล้วทำให้หุ้นตกแล้วก็นักลงทุนไม่สบายใจอยากขายออกกองนี้ขายได้นะคะอันนี้ก็เขาก็ดีไซน์มาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็หลัง ไอ พี โอ ซื้อกองทุนได้เหมือนที่น้องเชคบอกเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับคนที่พอซื้อไปพักหนึ่งแล้วมี หุ้นตกแล้วอยากจะซื้อไม้ที่สองก็เข้าไปซื้อได้นะคะแล้วก็พอกองทุนถึง สิบจุดหก ปุ๊บเนี่ยก็ปิดกองนะคะแล้วก็คืนหน่วยเงินคืนเงินให้นักลงทุนทันทีอันนี้ก็เป็นความพิเศษของกองทุนในตอนนี้ค่ะ
ครับปัจจัยบวกอย่างแรกเลยนะครับที่ แอล เอช มองเนี่ยก็คือคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับจะแตะ ยี่สิบสี่ ล้านคนครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะก็เป็นปัจจัยเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าบ้านเรานี่ก็แน่นอนที่สุดเนี่ยตัว จี ดี พี ของเราก็มาจากการส่งออกและการท่องเที่ยวนะคะปีนี้จีนเปิดเมืองก็อานิสงส์ของการท่องเที่ยวก็จะทำให้การเติบโตของหุ้นในหลายๆ sector ทำให้กองนี้ก็เลย จะจับจังหวะเข้าไปลงทุนใน sector ที่ได้ประโยชน์ของการเปิดเมืองนะคะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการเลือกตั้งค่ะทีนี้การเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีหุ้นในหลายๆ sector ที่จะได้ประโยชน์จากการเลือกตั้งซึ่งในเดือนมีนาเนี่ยคาดว่าจะมีการ ประกาศยุบสภานะคะพฤษภาเดือนพฤษภาก็จะเลือกตั้งนะคะกรกฎาคมสิงหานี่เราก็คงจะเห็นภาพของ ทางทีมบริหารใหม่ของประเทศไทยซึ่ง ในสถิติใน ที่ผ่านมาเนี่ยทุกครั้งที่มีเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยหุ้นก็จะขึ้นนะคะกลุ่มที่ได้ประโยชน์เนี่ยมีหลายกลุ่มมากเลยนะคะน้องเช็คมีอะไรบ้างคะ
ครับ ถ้าหากไปดูสไลด์ถัดไปนะครับ แล้วก็ดูตาราง ซ้ายล่างนะครับ จะเห็นว่าหุ้นกลุ่ม Healthcare เนี่ยหลังจากการเลือกตั้งนะครับ จะ หก เดือนนะครับ จะบวกขึ้นมา ยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อันนี้เป็นสถิติในอดีตนะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน สองพันหก สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม นะครับ หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ หก เดือนหลังจากการเลือกตั้งนะครับ บวก ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ หุ้นกลุ่มการเงินนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Commerce นะครับ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มอาหารนะครับ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็เท่ากับห้ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะคะจากสถิติของการเลือกตั้งของเราก็ไม่ได้เลือกตั้งกันบ่อยนะน้องเช็คก็ในช่วงนี้ถ้าใครอยากจะจับจังหวะสั้นๆของการให้ผลตอบแทนได้สัก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าสนใจนะคะแล้วก็เรื่องของการจับจังหวะเนี่ยถ้าเรามีผู้เชี่ยวชาญทำให้เราเนี่ยมันก็จะความผิดพลาดน่าจะน้อยลงนะคะมีในเรื่องของ สถิติออกมาให้เราดูด้วยแล้วก็เขาบอกว่านอกจากที่พูดถึงเรื่องกลุ่มโรงพยาบาลโรงแรมการเงินค้าปลีกแล้วก็กลุ่มอาหารแล้วเนี่ยมีสถิติอีกอันหนึ่งว่าหลังจากเซ็ตประกาศยุบสภาเนี่ยโมเมนตัมที่ดีเนี่ยจะยาวถึงหกเดือนเลยนะคะแสดงว่าหุ้นไทยจะสดใสไปสดหกเดือนแล้วก็จังหวะนี้ก็
ครับ ครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยเพราะว่ามันตกมาก่อนแล้วนะคะตอนนี้เซ็ตบ้านเราก็ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย ไปเยอะเลยนะคะจากสถานการณ์ของเอ่อทางสหรัฐและทางยุโรปนะคะเลยทำให้ เซ็ตบ้านเราเนี่ยหลุด หนึ่งพันหกร้อย ไปเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีเลยนะคะในการที่จะเข้ากองทุนในช่วงนี้ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกองทุนนี้นะครับน่าสนใจมากเลยครับที่มาเปิดในช่วงนี้พอดีนะครับก็ กองทุนนะครับนี้เป็นกองทุนผสมนะครับแล้วก็มูลค่าโครงการเนี่ยก็ห้าร้อยล้านบาทนะครับ นโยบายของ กองทุนนะครับก็คือลงทุนในหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีนะครับแล้วก็มีแนวโน้มในการเติบโตสูงนะครับ เพื่อรับการเติบโตในการท่องเที่ยวแล้วก็ช่วงเลือกตั้งพอดีนะครับ แล้วก็ ไอ พี โอ นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับลงทุนขั้นต่ำนะครับ หนึ่งพัน บาทครับ
ค่ะค่าฟรีไม่เยอะนะคะก็ค่าธรรมเนียมการจัดการนี่ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมการขายหมายถึงว่าเวลาเราจะ ค่าเข้านั่นแหละค่ะสำหรับคนที่ซื้อนะคะก็คือ
ครับ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็เป็นค่าธรรมเนียมที่เขาเรียกเก็บ สำหรับกองนี้นะคะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะในการที่จะเข้าซื้อกองทุนนี้ก็ไซส์กองไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะน้องเชฟเพราะว่าเขาต้องการบริหารให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำมาในลักษณะเป็นกองผสมเพราะว่าในบางจังหวะที่ทำกำไรแล้วอาจจะลดสัดส่วนหรือว่าในบางขณะนี้ก็อาจจะต้องถือเงินสดไว้รอจังหวะซื้อขายได้นะคะการที่ออกแบบกองทุนไว้ในรูปแบบของกองผสมเนี่ยทำให้การบริหารจัดการมีความยืดหยุ่นไม่ต้องไปถือหุ้น
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาหรือว่าถือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในลักษณะการลงทุนของกองหุ้นนะคะดังนั้นกองนี้ก็ถือว่าเป็นกองที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความเชี่ยวชาญของผู้จัดการกองทุนเข้ามาดูแลแล้วก็ เงินที่เราจะได้จากการขายคืนก็ ที บวกสี่นะคะสี่วันค่ะเวลาที่กอง เอ็น เอ วี ถึง สิบจุดหก ปุ๊บเนี่ยก็จะขายคืนภายในสี่วันทำการค่ะ
ครับ ข้อมูลก็น่าสนใจนะครับผลตอบแทนก็น่าสนใจเช่นกันครับเจ็ดเดือน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทาง แอล เอช Fund นะครับตั้งเป้าไว้นะครับ ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ sector ที่น่าสนใจนะครับก็มีกลุ่ม ที่ได้รับประโยชน์นะครับจากการเลือกตั้งนะครับ ก็เป็นช่วงธุรกิจค้าปลีกนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็ก่อสร้างครับ แล้วก็กลุ่มที่ได้อานิสงส์จากการเปิดประเทศเร็วกว่าคาดของของคนจีนนะครับ ก็คือธุรกิจโรงแรม แล้วก็การท่องเที่ยวร้านอาหาร แล้วก็สันทนาการครับ
ตอนนี้คนจีนมาประเทศมาประเทศไทยเยอะนะน้องเชคแล้วก็บอกว่ามาใส่ชุดนักเรียนเดินเต็มไปหมดคนตกใจนึกว่านักเรียนหนีเที่ยวนะคะพอดูหน้าจริงๆแล้วแก่นะคะ
ครับ <laughs>
<laughs> เป็นนักท่องเที่ยวนั่นเองเพราะว่าเขามาซื้อชุดบ้านเราเขาบอกสองร้อยกว่าบาทใช่ไหมตั้งแต่หัวจรดเท้าเสื้อกางเกงอะไรเงี้ยแล้วก็มาใส่เดินเล่นนั้นช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นนักท่องเที่ยวที่เริ่มเข้ามาแต่มีเสียงของนักท่องเที่ยววันนี้อัปเดตข่าวดูเขาบอกว่านักท่องเที่ยวบ่นว่ามาเมืองไทยแพงขึ้นไม่รู้จริงหรือเปล่าน้องเชค
ครับ ครับ น่าจะจริงนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อก็พุ่งสูงขึ้นนะครับ
ค่ะคนงานเราหายากใช่ไหมคะตอนนี้ที่ภูเก็ตนะคะ ค่าค่าโรงแรมนี่เป็นหมื่นแล้วนะคะน้องเชคจากเมื่อก่อนเนี่ยสองสามพันบาทนะคะตอนนี้ถ้าเป็นโรงแรมดังๆแล้วก็โรงแรมในกรุงเทพเองเนี่ยวันนั้นพี่ลีเพิ่งเช็คไปกับทางเซลล์นะคะเขาบอกว่าก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะคะโรงแรมห้าดาวนะคะห้าหกดาวเนี่ยคิดเป็นหมื่นแล้วนะคะก่อนหน้านั้นก็ยังเห็นเรทห้าหกพันอยู่นะคะตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะคนไทยก็ต้องเน้นบริการที่มีคุณค่าแล้วก็สร้างราคาให้ดีขึ้นนะคะจะได้
อืม
รวยๆกันมากขึ้นค่ะสำหรับการเปิดเมืองในครั้งนี้นะคะ
ครับ ราคาที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ก็ไปแสดงให้ผลตอบแทนผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน
ที่จะดีขึ้น
ดี ดีขึ้นครับ
ใช่ค่ะเราก็เห็นการตั้งราคาตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราตั้งราคาได้ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมสถานประกอบการต่างๆเนี่ยมันน่าจะเป็นผลดีกับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะตรงนี้ก็น่า ตื่นเต้นสำหรับการเปิดเมืองในครั้งนี้นะคะแล้วก็ในคนจีนเนี่ยเขาบอกว่าที่จะมาจริงๆเนี่ยยังไม่ใช่ช่วงนี้ค่ะน้องเช็ค ตัว peak period ของเขานะคะฤดูกาลการท่องเที่ยวของเขาก็จะมากันประมาณเดือนเก้าเดือนสิบนะคะถึงตอนนั้นเนี่ย ยอดที่นักลงทุนนักท่องเที่ยวจะมาในระดับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ล้านคนเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะคะ
ครับ ตอนนี้ก็เยอะแล้วนะครับที่เห็นอยู่ตามท้องถนนแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้านะครับ ก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็กลับมาเรื่อยๆแล้วนะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอส บี วี แล้วก็ Credit Suisse นะครับ ที่เราวิเคราะห์กันไปนะครับ แล้วก็เรื่องของกอง วัน ยู จี จี เนี่ยครบถ้วนมากๆเลยครับ น่าสนใจมากๆเลยสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับ แล้วก็เรามาจับจังหวะในช่วงที่หุ้นไทยตกพอดีนะครับ แล้วก็การออกของ แอล เอช Trigger Fund นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยครับ ก็ครบถ้วนครับสำหรับนักลงทุนนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะให้เราดูแลจัดพอร์ตให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองธรรมดา กอง อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ หรือว่า แอล ที เอฟ นะครับ เราก็สามารถจัดพอร์ตให้ตามความต้องการ และก็ตามเป้าหมายของนักลงทุนทุกๆคนเลยครับ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท Wealth Republic นะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code มาตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ในการลงทุนของ Wealth ผ่าน Wealth Republic นะครับก็มีความสะดวกสบายแล้วก็เราก็เป็นกลางนะครับเราให้คำแนะนำแบบไม่มี bias นะครับเพราะว่าเราเป็น one stop service เรามีความเชี่ยวชาญครับแล้วก็ปลอดภัยเวลาเราดูรายงานเนี่ยก็รวมมาอยู่ในที่เดียวครับ